เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่โกดังสามกันอีกแล้วนะคะ ก็จะเสิร์ฟทีๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ารถเข้ามาใหม่เยอะนะคะ เอฟ ซี วันนี้จ๊ะจ๋าก็เอาตัว หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ เกียร์ออโต้ Highlander นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สี่หมื่น กิโลนะคะ มาเสิร์ฟให้วันนี้ที่หน้าจอแล้วนะคะ มาดูความสวยความเดิมนะคะ ว่าลูกค้าจะได้ความคุ้มค่ายังไงนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะคะ ในราคาเพียง ห้าแสนเก้าพัน บาท และไมล์แค่ สี่หมื่นสี่พัน กิโลจริงๆนะคะ ไมล์แท้ไม่กรอสีเดิม ไม่มีชนอยู่แล้วนะคะ รถของเรานะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ดูความสวยความเดิมได้เลยค่ะท่านผู้ชมนะ กระจังหน้าเขี้ยวสองเขี้ยวนะคะ ซ้อนกันหล่อๆแบบนี้นะคะ ยังดูกริบดูใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าทะเบียน เจ็ดสามหกสี่ คุณลูกค้าเห็นรีวิวน้องจ๋าแล้วสามารถโทรกริ้งกลางเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ อาจจะเป็นงวดผ่อนหรือว่าอยากจะซื้อสดนะทำได้หมดเลยนะ สวยมากสวยเดิมสวยจนแบบว่าเออใครที่ชอบแคปเนี่ยต้องเอาคันนี้เลยนะ ใครที่ชอบแคปออโต้ยกสูงนะ คันนี้มาเห็นแล้วพูดง่ายว่าก็คือชี้จิ้มได้เลย แล้วน้องจ๋ามีคันเดียวค่ะ น้องจ๊ะจ๋ามีคันเดียวอีกแล้วนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะคะ คมสวยคมใหม่ แต่ว่าไอ้เซ็นเซอร์หน้าเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าหน่วยงานเดิมเนี่ยเขาจะติดเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ รู้สึกว่า ไฟตัดหมอกนะคะ สปอตไลท์ก็มีครบแล้วนะคะ รถเดิมนะคะจ๊ะจ๋าจะไม่ใช้คำว่าค่อนข้างนะจ๊ะจ๋าใช้คำว่าสวยใหม่เลยนะ ไมล์สี่หมื่นนะคะ กับราคาที่สุดพิเศษ ราคาที่จับต้องได้ ราคาที่ได้คุณภาพกับตัวรถสอดคล้องกันแน่นอน แก๊ปด้านข้างสวยแท้สวยเดิมค่ะลูกค้านะ แล้วก็ไฮลักซ์คันนี้ ชัดเจนนะคะ เหลี่ยมสันฝากระโปรงตัวรถคมชัดนะคะ สีเดิมไม่มีกรอนะ เอ้ยสีเดิมไม่มีกลับนะ ตัวนี้เป็นสีบรอนเงินนะคะ นี่ไฟ ตัวน็อต เบ้าโช้คต่างๆนะคะ ล้อแม็กอัลลอยเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาพร้อมกับบันไดทางขึ้นที่ไม่มีรอยชนรอยเบียดค่ะ กระจกเนี่ยนะคะพับอัตโนมัติไฟฟ้ากระจกแท้กระจกเดิมนะคะ ไม่มีรอยขี้เกลือขี้กากนะ คิ้วกันสาดติดมาให้แล้วนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เท่มาก นะ สวยมากนะคะ คุณลูกค้านะ ที่เปิดโครเมียม รถคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะเนี่ยนะคะ ต้องล้างอีกรอบนึงนะคะท่านผู้ชมใครสนใจนะคะ เห็น body ตัวรถเห็นความใหม่ภายใน น้องจ้าจ๋าก็เอามาให้ชมแบบนี้นะคะ ดูได้เลยนะคะพรมช่องแอร์นะคะ คอนโซลด้านหน้ารถตัวรถสวยใหม่ มีช่องเก็บสัมภาระให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ตัว คู่มือนะคะ การใช้งานคันนี้มีครบนะคะ หน้าจอมองกล้องถอยหลังมีนะคะ คุณลูกค้าเพราะตัวนี้เป็นตัว Z นะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้นะคะ ที่พักแขนนะคะ คุณลูกค้า headroom สวยขาวสะอาดนะคะ ใครสนใจอยากได้ Isuzu D-Max Cab Auto นะคะ อาจจะมองไว้ใช้งานที่แบบว่าขนของบรรทุกของไม่ชอบสี่ประตูนะคะ อยากได้ออโต้ยกสูง น้องก็จ๋ามีให้คันเดียวเลยนะคะท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้นะรู้สึกว่าจะขาดตลาดไปสักพักใหญ่ ๆ เลยนะคะ ขาดตลาดไปสักพักใหญ่ๆเลยตอนนี้เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะ D-Max ใครเห็นคลิปน้องจ๋ากดติดตามไว้เลยนะ ใครที่รอสีอื่นหรือยังไงนะคะ ถ้าจ๋าหาให้ได้ก็แค่ออเดอร์ให้จ๋าได้เลยออเดอร์บอกกระจ๋าได้เลยเดี๋ยวจ๋าจัดหาให้นะคะ ลูกค้านะ คันนี้ลูกค้าออกได้ทั่วประเทศออกได้ทุกอาชีพนะคะท่านผู้ชมนะ ตัวรถใหม่ๆแบบนี้นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าไม่พอนะเขาติดด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์เนี่ยนะคะ คุณลูกค้านะคะนี่หลังคาแคลรี่บอยแล้วก็มีให้นะคะ ใส่โครงใส่ของเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ headroom อ่าไม่ใช่ headroom liner นะคะ liner ยังดูใหม่อยู่เลยนะคะสี่หมื่นกิโล ลูกค้าคันนี้รถไมล์น้อย ใครที่ซีเรียสเรื่องเรื่องเลขไมล์นะคะ ใครซีเรียสเรื่องเลขไมล์น้องก็จ๋าบอกเลยว่าถ้าคุณลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าก็ต้องรีบคว้า นะคะ ใครมาก่อนคนนั้นก็ได้สิทธิ์เลือกก่อน น้องก็จ๋าขายออนไลน์ทั่วประเทศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เซลล์ สี่สิบ คนนะคะ เขาขายเหมือนจ๊ะจ๋าทุกคน แต่ใครเห็นคลิปน้องจ๋าดันขึ้น feed ก่อนนะคะ แล้วมาเห็นตัวรถคันนี้ว่ามันเดิม มันสวยเออน่าใช้จริงนะคะ คันนี้ก็ สอบถามกันมาได้ นะคะ ดูแคสซีฝั่งขวานะ แคสซีฝั่งขวา ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ แคสซีเขาจะตัดต่อเขาจะ ไม่ใช่ของเดิม ลูกค้าไม่ต้องกลัว นะคะ เพราะว่าถ้าแคสซีมันตัดต่อมาหรือว่ารถไม่เดิมนะคะรถของเราโอนไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้เอามาให้ชมนะคะสำหรับคนที่ต้องการแคปออโต้เลย นะคะ สังเกตได้เลยใครที่ติดตามน้องจ๋ามานานนะคะ ติดตามมาสักพักหนึ่งละ ก็จะไม่ค่อยเห็นแคปออโต้เข้ามานะคะ พอมาเข้ามาปุ๊บพลาดไม่ได้ที่น้องจ๋าจะเอามารีวิวให้ เอฟ ซี ชมนะคะ เพราะว่าถ้ายังไม่ติดจองก่อนเนี่ยน้องจ๋าต้องรีบเสิร์ฟเลยนะคะ หน้าจอให้คุณลูกค้าได้เห็นแน่นอน พวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นมาลัยพวงมาลัย อ่า power นะคะ คุณลูกค้ามี cruise control นะคะ Apple CarPlay นะคะ พวงมาลัยก็เป็น multifunction ส่วนความสวยเดิมเนี่ยนะคะ ของตัวพวงมาลัยก็ไม่มีถลอกนะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเหมือนเดิม แล้วก็ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แก้มขวาแก้มซ้ายเนี่ยของตัวเบาะเนี่ยไม่มีล้มนะคะ สภาพใหม่สวยนะคะ headroom ขาวสะอาด เปิดมาไม่มีกลิ่นอับนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้า หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมันประหยัดน้ำมันนะ เนี่ยโหมด A off มีให้ครบ โหมดก็ลื่นไถลตรงนี้นะคะ เขากดในส่วนของอ่าปิดเปิดนะคะของเซ็นเซอร์นะ ตรงนี้แต่นะคะ ลูกค้านะ อ่า อันนี้แต่นะ ใช้งานได้ปกตินะ ตรงนี้ใครที่ตามหาใครที่สนใจติดต่อหาน้องจ๋าได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะน็อตคานเสา A เสา B ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ วันนี้เอาเสิร์ฟให้จุกๆแบบนี้นะคะ ตัวรถไม่มีช้ำ ไมล์สี่หมื่น นะคะ ล็อกเทคติดให้เรียบร้อยนะคะ เป็นเบรกเป็นคันเร่งนะคะ ไม่มีชำรุด ถ้าลูกค้าเห็นคลิปน้องจ๋าแล้วนะคะ ลูกค้านะ เอฟ ซี คนไหนก็ตามนะคะ อยากให้น้องจ๋า present จุดไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะคะ นอกจาก pattern เดิมๆที่น้องจ๋ารีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมเนี่ยลูกค้าคอมอ่าลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาได้นะ ว่าน้องจ๋าขอเน้นจุดนี้ให้พี่หน่อยนะเน้นจุดนี้เพิ่มเติมให้พี่หน่อยนะคะ แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ ติชมนะคะ มาได้เลยน้องจ๋าพร้อมปรับปรุงพัฒนาในการทำคลิปนะคะ เพื่อการรีวิวรถสวยๆให้ลูกค้าทุกวัน และที่สำคัญนะคะ การรีวิวของรถของน้องจ๋าเนี่ยน้องจ๋าจะเน้นเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะรถเดิมสองรับประกัน warranty หลังการขายนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชน รับประกันว่ารถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แล้วเราก็จะมีช่างนะคะ มาตรวจสอบให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ บอกเลยนะคะ ตรวจให้ทุกคัน เพราะฉะนั้นเวลาน้องจ๋ารีวิวเนี่ยน้องจ๋าก็ให้ดูภายนอกภายในนะคะเลขไมล์สีราคานะคะเลทผ่อนน้องจ๋าจะพูดประมาณนี้นะคะ โดยสังเขปเลยแต่เรื่องคุณภาพรถอ่ะอยากให้ลูกค้ามั่นใจว่าเราอ่ะคัดสรรคัดเกรดเฉพาะเกรด A มาให้อยู่แล้ว และที่สำคัญคัดไม่พอมีช่างมาตรวจนะคะ ซ้ำให้อีก นี่คือทำงานแบบว่า รัดกุมมากนะคะ เพื่อรถที่มีคุณภาพและลูกค้าได้ใช้แบบคุ้มๆ ไม่ต้องซื้อไปซ่อมแค่นั้นเองนะคะ เราก็มี warranty อยู่แล้วไม่ต้องกังวลค่ะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้ไมล์สี่หมื่นเป็นยังไงไปชมกันค่ะ เราไปชมกันนะคะ ลูกค้านะคันนี้เครื่องยนต์นะคะไมล์สี่หมื่นสี่พันกิโลนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะ เครื่องยนต์ไม่มีการบูตเครื่องไม่มีการยกเครื่องใหม่ ให้ดูความใหม่ความสวยนะคะ ปั๊ม เอ บี เอส นะคะ รวมไปถึงน็อตคานนะคะ ตรงนี้น้องจ๋าให้ดูทุกคันทำไมถึงให้ดู อยากเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้านะคะ และคุณลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เวลาดูคลิปน้องจ๋ารีวิวนะคะ รถแต่ละคัน ฝาหม้อน้ำไม่มีโกนะคะ ท่อเก็บสายไฟรายละเอียดการเดินนะคะ ท่อเก็บสายไฟนะคะของตัวรถก็อยู่สภาพเดิมทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้าเอาตัวรถสวยๆเดิมๆไปใช้ แผ่นเพจพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะ คุณลูกค้าสิ่งที่ลูกค้าจะได้ในความมั่นใจนะคะ จากรถคันนี้แล้วก็คือได้ความสบายใจนะคะ เพราะว่าเรารับประกันถึงขั้นว่าถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเผื่อแบบว่าเจอชนหนักมาเนี่ยเราก็รับประกันซื้อคืนโดยระบุในสัญญาซื้อขายแบบชัดเจนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ บริษัทเปิดทำการมา ยี่สิบห้า ปี และเรานะคะขายเฉพาะรถเกรด A ขายทั่วประเทศ ลูกค้าทุกอาชีพซื้อได้ ขอเพียงไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ คันนี้ลูกค้านะคะ คุณลูกค้านะ ฟรีดาวน์ได้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้เหมือนเดิมปกตินะ ลูกค้าหลายคนถามเข้ามาจัดไฟแนนซ์ได้ไหมได้นะคะ คุณลูกค้าจัดได้นะ ของเราเป็นบริษัท dealer ขายรถมือสองนะคะ ตัวแทนจำหน่ายรถมือสองนะคะท่านผู้ชมนะ ซื้อได้นะคะ คุณลูกค้าไม่ใช่ว่าจะประมูลซื้อสดอย่างเดียวนะ ของเราไม่ใช่ลานประมูล แต่เราเป็นบริษัทขายรถมือสองที่ได้ คุณภาพและมาตรฐานค่ะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ อยากเพิ่มเติมให้น้องจ๋าชี้แจงจุดไหนอยากทราบเรื่องอะไรนะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย น้องก็จะยินดีนะคะ น้อมรับนะคะ ขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องจ๋าเสมอมานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมโทรเข้ามานะคะ ถ้าสนใจคันนี้รอรับสายค่ะ สวัสดีค่ะ